เกมลากทำของพี่แรมบ้าแล้วนะครับผม ก็อยู่ที่ 3-3 นะครับผมเติมไปแล้วครับ อย่าโดดปาดลงไปครับผม ออกครับผม นิดเดียวครับ เติบข้ามไป อีลัมบ้าเราลากกันมา ตีหัวเตียวมาครับเบี้ยวมาดีเยี่ยมมากเลยครับลูกนี้ ถือว่าตีดีนะครับ มันอากาศก็จะร้อนๆหน่อยๆนะ มาดูครับผมอย่าเสิร์ฟมา เอา ได้เฉยเลยครับผม กรรมการบอกว่าไม่ฟาวล์นะครับผม ปิยาก็เกิดอาการงงๆนิดนึงครับผม มาเสิร์ฟข้ามไป อีแลมบ้าเราลากมาตีหัวไอ้นี่ทางอย่างเดียวครับเปิดมา ฟาว ชัดเจนครับลูกนี้ เราเปิดมาเปิดเขา อย่าเราได้ไหมได้ยังได้อยู่ ไปข้ามมาอ้าวลงครับผม ลงนะครับลูกนี้ มงครับไปไหนไม่รู้ครับผม อากาศก็ร้อนด้วยครับผมนี่ครับกรรมการนะครับผม มีการพูดคุยกันเนี่ยไปออกหรือไม่ออกครับผมลูกนี้ โอเค ก็คุยกันครับผมลูกลงหรือไม่ลงออกหรือไม่ออกมาแล้วครับผม วิ่งตากแดดมาโน่นนะครับ พี่สุริยาแล้วครับผมหรือพี่แรมบ้าชัยภูมิจะได้เสิร์ฟแล้วครับผม มายกหัวให้เพื่อนนะไอ้นี่เหลี่ยมเยอะตีหัวไปครับปิยาเกี่ยวได้ปิยา ตีปากไปเอาติดอีกยังได้อยู่ครับผม มาทำไงครับตีไปอีกติดอีกครับโอ้โห ไม่ สองดอกที่สามครับ ติดอีกครับผม โอ้โหสามทีแล้วโอ้อีกทีนะครับ ดังได้ครับโอ้ทีนี้ฮะทีที่หกอ๋อได้ครับผม โอ้ลูกช็อตนี้ครับ โอ้โห ช็อตนี้ครับขอเข้าร่มก่อนนะครับมันร้อนพักก่อนพักก่อน โอ้โหครับ ช็อตนี้ครับผม เอาถึงกับ นานมากครับผม ฆ่าถึง5 ดอกครับ มาเสิร์ฟมาเข้าหัวแล้วครับผม ไอ้ตัวเล็กทำไงตัวเล็กตีหัวเอาเว้ยครับผมลูกนี้ โอ้โห7-3ครับเสิร์ฟมาแตกครับผมลูกนี้8-3ครับ
กูร้อนอ่ะ
ที่เราถึงเดินเป่าปากผู้ป้าบอกว่าร้อนนะครับเมื่อกี้ฆ่าไปกี่ที5 ดอกครับเมื่อกี้
ไม่ไหวแล้วสองคนนี้ไม่ไหว
ฆ่า5 ดอกถึงตายครับผมดีมากครับสองคนนี้ครับถือว่าดีนะครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวจะถ่ายคลิปต่อไปนะครับ